สวัสดีค่ะ MameawJa พาเข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้ผัด กระเพรากุ้งนะคะ วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงมีดังนี้ค่ะ มีเส้นสปาเกตตี้นะคะ ที่เราต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งนะคะ ถ้าได้เป็นกุ้งสด ก็จะดีนะคะ แต่วันนี้เรา ใช้เป็นกุ้ง แช่แข็งนะคะ ละลายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีน้ำมันหอย ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว หรือว่าซอสถั่วเหลืองก็ได้นะคะ น้ำเปล่า น้ำมันพืช พริกกระเทียม พริกกระเทียมนะคะ จะเอาไปสับปั่นโขลกได้ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นพริกสดก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราใช้เป็นพริกแห้งนะคะ แล้วก็ใบกะเพรา พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็เขียวค่ะ วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงมีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย วันนี้เอาใจคนรักเส้นนะคะ เป็นลูกครึ่งระหว่างอิตาลีกับไทย รสชาติจัดจ้าน ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ